วิชาสุขศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่องนันทนาการ ครูผู้สอนครูบังอรจำปาโพ นันทนาการ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ 1. อธิบายความสำคัญของกิจกรรมนันทนาการ 2. เลือกกิจกรรมนันทนาการที่ตนเองสนใจได้ 3. นักเรียนแสดงพฤติกรรมใฝ่เรียนรู้มีวินัยและมีจิตสาธารณะ ความหมายของกิจกรรมนันทนาการ หมายถึง กิจกรรมที่บุคคลใช้เวลาว่าง เลือกทำด้วยความสมัครใจ โดยต้องเป็นกิจกรรมที่ไม่ขัดต่อขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม และกฎหมาย เพื่อก่อให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลิน และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ ประเภทของกิจกรรมนันทนาการ 1. การฝีมือและศิลปะหัตถกรรม วัตถุประสงค์ก็เพื่อความเพลิดเพลิน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมสำคัญก็คืองานประดิษฐ์ จิตรกรรม หัตถกรรมค่ะ 2. เกมและกีฬา วัตถุประสงค์ก็เพื่อความสนุกสนานละลายพฤติกรรมของกลุ่ม กิจกรรมสำคัญก็คือเกมเบ็ดเตล็ดแล้วก็การเล่นกีฬาค่ะ 3. ดนตรีและการร้องเพลง วัตถุประสงค์ก็เพื่อความสนุกสนานผ่อนคลาย บำบัดและรักษาโรค กิจกรรมสำคัญก็คือการเล่นดนตรีและการขับร้องเพลงค่ะ 4. การละครและการแสดง วัตถุประสงค์ก็เพื่อการสร้างสัมพันธไมตรีและเปิดโอกาสให้หมู่คณะพบปะกัน กิจกรรมสำคัญก็คืองานเลี้ยงสังสรรค์หรืองานชุมนุมค่ะ 5. งานอดิเรก วัตถุประสงค์ก็เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมสำคัญก็คืองานเก็บสะสมงานฝีมือ หรือแม้กระทั่งงานตกแต่งค่ะ 6. กิจกรรมทางสังคม วัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นกิจกรรมที่กลุ่มคนในสังคมร่วมจัดขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันค่ะ กิจกรรมสำคัญก็คือการจัดเลี้ยงปีใหม่ หรือไม่ก็งานเลี้ยงวันเกิดค่ะ 7. การเต้นรำ การฟ้อนรำ และกิจกรรมเข้าจังหวะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อความสนุกสนานและออกกำลังกายค่ะ กิจกรรมสำคัญก็คือการละเล่นพื้นบ้าน การเต้น การฟ้อน แล้วก็แอโรบิกค่ะ 8. กิจกรรมนอกเมือง วัตถุประสงค์ก็เพื่อส่งเสริมความสนุกและการพักผ่อนหย่อนใจ กิจกรรมสำคัญก็คือการท่องเที่ยว การอยู่ค่ายพักแรม 9. การท่องเที่ยวทัศนศึกษา วัตถุประสงค์ก็เพื่อการสร้างเสริมประสบการณ์ให้ชีวิต กิจกรรมสำคัญก็คือการท่องเที่ยว ทัศนศึกษา 10. กิจกรรมพูด เขียน อ่าน วัตถุประสงค์เพื่อเสริมความรู้ การใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์และมีคุณค่า กิจกรรมสำคัญก็คือการพูดจาปราศัย การเล่านิทาน และ 11. กิจกรรมอาสาสมัคร วัตถุประสงค์ก็เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมสำคัญก็คือการช่วยเหลือผู้ประสบภัย กิจกรรมค่ายอาสาสมัคร ทำงานสมาคม มูลนิธิค่ะ สรุปนะคะ กิจกรรมนันทนาการจะก่อให้เกิดความพึงพอใจ ความสนุกสนาน ช่วยผ่อนคลายความเครียด ก่อให้เกิดประโยชน์สร้างสรรค์ต่อสังคม จะนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ Krubow ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย